น,นุ่มนิ่มคนละครึ่งนะคะได้ขนมยังร้อนอยู่เลยคอุ่นจากเตาได้จิจ่ะจาจจอีกแล้วนะได้ขนมยั้ไงได้ไไดไดขนมยังไงขอบคุณครับ 熱い熱いいうんこれドラゴンフルーツみたいだよね<え>飲めアどううん、<laughs> 美味しいですか、うんア <laughs> อากาศเริ่มหนาวมากแล้วนะคะตื่นเช้ามาทุกวันเนี่ยจะเห็นเครื่องอันเนี้ยเปิดทุกวันเพราะว่าป้าปานะคะเสียสละตื่นก่อนทุกคนแล้วก็มาเปิดขนมปังที่ทำเมื่อคืนนะคะเอาไปอบ

生理券を出す機器は50%を知る。営業マンが一緒にシャ直接やり取りをして、オンリーのをしてきました。<noise> その結果、ではまたもんで大体4年くらいの周期ですべて分解して、中身を確認させていただいて、あとは。

เดี๋ยวใช่คิวสุดสุดนะนเดี๋ยวใชี่นั่อมัดัวเนดูรถดีๆนะจ๊ะลูกเอาลงไปแล้วใช่ไหมอ,อ,อ,อ่โอเควันนี้ฝนตกบ๊ายบายหลังจากที่ส่งทุกคนไปโรงเรียนและไปทำงานแล้วนะคะไฟก็จะทำหน้าที่เก็บ เศษซากอารยาธรรมของเมื่อเช้านี้นะคะ ตอนสุดท้ายมันก็จะใช้สเปรย์เชด ไปส่งเลจังครับปัจจิปัจจิปัจจิไอ้ัจจิเทเลวิชันปัจจิแล้วแบบว่าอะไรอีเรนเหรออือของเรื่องโอ้ยคุณแม่คุณแม่ またまた,また <laughs> 車にバイバイ車にバイバイ車バイバイおじいちゃん、気をつけてね気をつけるまりさんできますできますまた今度。 今日だよバイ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 バいババイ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 ババイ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  Oh, mari. Inu ko. Bye, -bye. Bye, -bye. Bye, -bye. ข้าวก่อนเด้อไม่ใช่ข้าวขนมปังกินแล้วนะคะไข่ลวกไข่ลวกนะะไข่ออนเซน จริงกินกับแยมก็ได้นะใส่แยมแล้วก็หรือจะทำเป็นไส้ข้างใน <c oughs> ความหนาวทำให้เหนยไม่ละลายนะคะอากาศเย็นมากช่วงนี้กเข้ <c oughs> กินกินเปล่าๆก็อร่อยหอมงาด้วยนะคะ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงของประวัติศาสตร์โลกครับเพราะถือว่าเป็นยุคแห่งการตื่นรู้ทางปัญญาเบสเทเนร่าหรือเลนเดสประชากรนในยุคนั้นตายไปหลายล้านคนจากเดิมในยุคก่อนหน้านั้นยุโรปมีประชากรเดิมประมาณ450ล้านคน